สรุปแนวโน้มของดวงดาวนะคะจะทำให้เกิดเหตุการณ์ใดกับชาวกรกฎบ้างในช่วงครึ่งหลังตุลาคมที่ดาวพฤหัสเพิ่งโคจรย้ายมาทับลัคนานะคะหากสนใจเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวตามหลักการโหราศาสตร์มาเล่าสู่กันฟังนะคะฝากกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะสำหรับภาพรวมดวงดาวในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนะคะหากเราพูดสรุปกันง่ายๆก็คือจะมีดาวโคจรย้ายนะซึ่งเขาเป็นดาวรายเดือนนะคะโดยวันที่สิบแปดก็จะเป็นดาวการเงินแล้วก็มีดาวการงานที่ย้ายนะคะนอกจากนี้ดาวพุธก็มีแนวโน้มการโคจรเริ่มวิปริตผิดปกตินะคะสำหรับชาวกรกฎถือว่าจะมีดาวพฤหัสที่ยังคงทับลัคนาเนื่องจากเพิ่งย้ายไปเมื่อวันที่สองนะคะผลในเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องดาวพฤหัสนะที่เพิ่งจะโคจรเป็นมหาอุดมาทับตัวตนนะคะส่งผลในเหตุการณ์ข้อแรกนะคะก็เป็นดาวที่นำพาเรื่องความสำเร็จนะคะเรื่องความโดดเด่นเชิงชะตานะไม่ว่าจะเป็นสติปัญญาบารมีความคืบหน้าชีวิตประจำวันหลายสิ่งนะคะมีการยกระดับอัปเกรดขึ้นนะเนื่องจากเป็นช่วงที่วาสนาชะตาชีวิตของชาวกรกฎได้ประโยชน์จากดาวพฤหัสนะคะก็เกิดความเป็นที่เคารพนับถือนะอยู่ๆก็มีหน้ามีตานะคะมีเครดิตเชิงสังคมนะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นกับสิ่งที่ชาวกรกฎกำลังหยิบจับทำอยู่ในอาชีพในชีวิตนะคะ อยู่ๆนะคะสนใจเรื่องการศึกษาหาความรู้บางอย่างเนื่องด้วยเกิดแรงบันดาลใจนะหรือชาวกรกฎมองเห็นเล็งเห็นเรื่องราวความก้าวหน้าบางอย่างในชีวิตนะทำให้ทุ่มเทนะคะเกิดเป้าหมายหรือว่ามีเหตุที่ทำให้ชาวกรกฎลุกขึ้นมาเพื่อหยิบจับทำสิ่งใหม่ๆเพราะว่าเรามองเห็นโอกาสมีความหวังหรือเป็นช่วงที่ชาวกรกฎสนใจพัฒนาตนเองนะคะบางท่านชีวิตอยู่ๆก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษาการให้ความรู้เพิ่มขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นแวดวงการเรียนนะคะการเกี่ยวข้องกับเรื่องหน่วยงานองค์กรนะหรือแม้แต่ชีวิตของชาวกรกฎสัมพันธ์กับเรื่องการศึกษาในรูปแบบต่างๆได้ไม่ว่าจะเรียนรู้เชิงอาชีพนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวสิ่งใหม่หรือกำลังจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็ทำให้เราต้องขวนขวายดิ้นรนศึกษาเกิดขึ้นนะคะ ก็เกิดเรื่องของสติปัญญาความสามารถที่โดดเด่นนะคะหากที่ผ่านมารู้สึกเรียนรู้อะไรยากไม่ค่อยเข้าใจนะคะหรือว่าฝึกหัดอะไรก็เป็นไปอย่างเชื่องช้าก็มีแนวโน้มคืบหน้าสำเร็จเกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันนะคะกับเหตุการณ์ที่สองนะคะเป็นความมั่นคงและอำนาจหน้าที่ในการงานนะเนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวอังคารนะคะจะโคจรย้าย ยี่สิบหก ตุลาคมนะจากเดิมที่มีกำลังไม่ค่อยดีนะคะกลายเป็นเกษตราธิบดีในภพเรือนปุตตะทำให้ชาวกรกฎมีความมั่นคงเกิดขึ้นกับภารกิจหน้าที่การงานหากที่ผ่านมานะคะหยิบจับทำสิ่งใดไม่ค่อยเป็นรูปธรรมนะหรือทำนู่นนิดนี่หน่อยไม่ค่อยชัดเจนในช่วง ยี่สิบหก ตุลาคมไปนะคะก่อเกิดความสม่ำเสมอเชิงการงานขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นงานประจำได้นะคะมีภารกิจมอบหมายสม่ำเสมอหรือชาวกรกฎมีความลงตัวเกี่ยวข้องกับเรื่องภาระเลี้ยงดูบุตรหลานบริวารดีกว่าเดิมนะไม่ว่าจะเป็น ภาระที่ชัดเจนนะคะจัดแจงเรื่องเวลาได้ดีขึ้นเป็นช่วงที่ชาวกรกฎนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานที่มักต้องเข้าสู่สภาวะแข่งขันแย่งชิงบุกเบิกสูงขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการสร้างผลงานการออกแบบการสร้างสรรค์นะคะอยู่ๆก็ต้องแอคทีฟตัวเองขึ้นเพราะว่ามองเห็นโอกาสนะคะหาเงินได้จากเรื่องใหม่หรือชาวกรกฎสามารถสร้างผลงานที่เป็นรากฐานที่ยั่งยืนบางอย่างขึ้นในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนี้นะคะ สำหรับในสถานการณ์ที่สามนะคะโชคลาภที่ไม่คาดฝันนะแล้วก็มีความแปรปรวนมาด้วยนะคะโชคลาภรายได้ของชาวกรกฎและผลประโยชน์นะมักมีมาแบบปุบปับฉับพลันได้นะคะเนื่องจากดาวพระเกตและดาวมฤตยูยังคงให้ประโยชน์ในภพลาภผล เป็นเรื่องราวโชคดีที่อาจจะไม่ปกตินะเช่นช่องทางบางอย่างเนี่ย ไม่คาดคิดบางครั้งมาจากเรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะสิ่งที่แปลกไปจากเดิมนะหรือว่าเราไปทดลองอะไรใหม่ๆก่อเกิดช่องทางหาเงินนะคะอย่างไรก็ตามมันมีความผันผวนปะปนอยู่ในเรื่องเหล่านี้และอาจจะอยู่ไม่นานนะหรือรีบมารีบไปนะคะนอกจากนี้ต้องแลกมาด้วยเรื่องของความปล่อยวางด้วยนะเนื่องจากอิทธิพลของดาวมฤตยูและดาวพระเกตนะคะที่ทำให้เวลาเราอยากได้อะไรมากๆก็มักไม่ได้นะแต่พอเราไม่อยากได้แล้วก็ได้มาโดยง่ายนะเรียกว่าเป็นช่วงฝึกอุเบกขานะคะกับสถานการณ์ที่สี่นะคะเป็นช่วงที่ดาวการเงินของชาวกรกฎโคจรย้ายสิบแปดตุลาคมนะการย้ายรอบนี้นะคะจะทำให้ดาวการเงินมีมาตรฐานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะเรียกว่าชาวกรกฎจะมีลักษณะความคิดมากเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองกว่าที่ผ่านมานะคะเป็นช่วงที่การงานนะคะเริ่มสม่ำเสมอมั่นคงนะแต่การเงินนะคะก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลงได้นะสาเหตุบางทีเงินรายรับเนี่ยมีเข้ามานะคะมีลาภมีผลมีสิ่งที่ไม่คาดคิดมาเติมเงินนะแต่ก็มีรายจ่ายอยู่ตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นภาระรับผิดชอบนะมักเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านที่ดินคนในครอบครัวนะคะนอกจากนี้เรื่องความเป็นอยู่ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นอยู่ยาอาหารการกินจะเป็นช่วงที่ชาวกรกฎรับผิดชอบสิ่งเหล่านี้แบบจุกจิกเยอะแยะนะคะโดยดาวอาทิตย์นะคะถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ทำให้ชาวกรกฎมักรั่วไหลเกี่ยวข้องกับเรื่องในบ้านในครัวเรือนไปเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะเป็นความหมายนะคะเรื่องการใช้จ่ายเงินเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่มันก้าวหน้าในบ้านก็ได้บางท่านลงทุนสิ่งใหม่นะคะลงทุนบุตรหลานบริวารนะไม่ว่าจะเป็นกินอยู่เล่าเรียนต่างๆหรือแม้แต่ซื้อข้าวของให้กับ บุตรหลานบริวารพี่ๆน้องๆนะเรียกว่าจะมีคนมาเกี่ยวข้องเรื่องเงินกับชาวกรกฎหลายด้านนะคะช่วงที่ลงทุนเพื่อหวังผลก็ได้นะบางท่านลงทุนในเชิงการลงทุนระยะสั้นนะคะจับจ่ายใช้สอยเพื่ออนาคตหรือว่าซื้ออุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อเอามาใช้ในการทำงานนั่นเองสรุปเรื่องเงินครึ่งเดือนหลังนี้นะคะถือว่าหาได้นะแต่มักจะเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่แล้วก็จะเป็นช่วงที่รายจ่ายจุกจิกเยอะนะคะสำหรับในเหตุการณ์ที่ห้านะคะต้องระมัดระวังเรื่องความวุ่นวายในการสื่อสารนะแล้วก็เรื่องความคิดการตัดสินใจของชาวกรกฎนะคะเนื่องจากเราจะเห็นได้ว่าดาวพุธเนี่ยมีการโคจรย้ายถึงสองรอบนะแสดงถึงความผันผวนแปรปรวนของดาวพุธที่กลับมาในช่วงนี้นะคะดังนั้นเป็นช่วงที่การคิดอ่านเจรจาสื่อสารติดต่อนะเชิงกลุ่มทีมพี่น้องหรือแม้แต่ในครัวเรือนก็มีความขัดแย้งกันได้ง่ายบางทีก็พูดคุยกัน ในครอบครัวนะคะก็ต้องระวังผิดใจหรือเราไม่ค่อยเข้าใจในกิริยาของคนรอบตัวก็ทำให้หงุดหงิดขุ่นเคืองใจได้ง่ายนะคะเป็นจังหวะที่ชาวกรกฎนะอาจจะมีปัญหาเรื่องเอกสารสัญญามีการแก้ไขทำซ้ำหรือเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายหรือบางทีเป็นเรื่องการตัดสินใจคิดอ่านของชาวกรกฎนะคะที่เกิดความลังเลทบทวนกับอะไรบางอย่างในช่วงนี้นะคะการนัดหมายนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์อสังหาริมทรัพย์เรื่องบ้านช่องรถราต่างๆหากมีกิจกรรมเกี่ยวข้องถือว่าจะเป็นช่วงที่มีความยึกยักพูดคุยกันบ่อยหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะเนื่องจากดาวพุธไปโคจรผิดปกติเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะรับความหมายทั่วๆไปนะก็หมายถึงการแก้ไขปัญหาเชิงอุปกรณ์ในบ้านก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นตัวส่งสัญญาณนะคะอยู่ๆก็มีปัญหาเรื่องอุปกรณ์ไฮเทคในบ้านนะส่งผลให้ชาวกรกฎจับจ่ายใช้สอยเพื่อซื้อมาทดแทนนะเอามาเปลี่ยนใหม่ก็ได้สำหรับในเหตุการณ์ที่หกนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องความสัมพันธ์เชิงสังคมของชาวกรกฎนะทำให้ก่อเกิดความเบื่อหน่ายหรือไม่ราบรื่นได้นะคะเช่นเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนนะกับสังคมที่ทำงานที่อยู่รอบตัวนะคะหรือว่าพี่ๆน้องๆนะเช่นเรื่องของการพูดคุยการสื่อสารอย่างที่บอกนะคะนอกจากนี้เป็นช่วงของการเดินทางของชาวกรกฎบางทีก็จะประสบอุปสรรคได้เช่นเรื่องฝนฟ้าดินฟ้าอากาศนะเรื่อง ระยะทางนะคะบางทีก็เป็นเรื่องของการก่อสร้างระหว่างทางที่ทำให้ชาวกรกฎก็ต้องปรับเปลี่ยนปรับแปลงอดทนกับเรื่องการเดินทางระยะสั้นนะคะเป็นระยะนะคะที่เรื่องงานเชิงสังคมนะก็มีมาให้ช่วยเหลือเยอะนะซึ่งก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของรายจ่ายของชาวกรกฎด้วยนะคะอ่าเช่นพี่ๆน้องๆมีงานบุญงานสำคัญเงี้ยเราก็ต้องไปช่วยเหลือหรือว่าได้รับการแจกซองนะคะช่วงนี้อาจจะทำงานเชิงบริจาคเชิงการกุศลจิตอาสาซึ่งอาจจะเป็นช่วงที่เราได้ทำบุญบ่อยก็ได้นะเพราะว่าดาวพระเกตก็อยู่ในภพเรือนลาภะนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะชาวกรกฎอาจจะมีเชิงสังคมนะเช่นสถานการณ์ประเภทคบหากลุ่มคนแปลกๆซึ่งมีความสนใจร่วมกันนะเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสที่ทับลัคนาและดาวพระเกตก็ส่งกำลังถึงด้วยนะทำให้ชาวกรกฎช่วงนี้เข้ากลุ่มเพื่อนหมู่คณะสังคมที่มีความสนใจหรือศึกษาอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งนะคะเป็นจังหวะที่เราเกิดความคิดนอกกรอบนะหรือมีความรู้สึกสงบอยากอยู่คนเดียวนะคะมักใช้เวลาเงียบๆกับเรื่องของการศึกษาค้นคว้าที่เราชอบสบายใจนะเป็นช่วงที่ชาวกรกฎอาจรู้สึกอยากเก็บตัวนะเป็นคนที่สนใจเรื่องจิตวิญญาณมากขึ้นนะคะหรือกำลังศึกษาบางอย่างที่เป็นเรื่องความเชื่อความลี้ลับหรือแม้แต่เรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้นะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกรกฎนะคะจะมีความโดดเด่นในแต่ละข้อมากน้อยอย่างไรสำหรับแต่ละท่านนะก็แตกต่างกันไปตามพื้นดวงพื้นชะตาด้วยนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ